นักธุรกิจเทาไปหาข้าราชการเทาแล้วข้าราชการเทา ก็ร่วมด้วยช่วยกันกับนักการเมืองเทา แล้วก็ทำมาหากินกับเทาเทาเหล่านี้มันเป็นวงจรอุบาท กันมาโดยตลอด
อาจารย์ครับช่วงนี้ก็เหมือนจะใกล้เลือกตั้งเข้ามาทุกทีแล้วนะครับมันก็จะมีเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยใกล้ๆมากับการเลือกตั้งเกือบทุกทีเลยคือธุรกิจสีเทาทั้งหลายนะอาจารย์
อืม
นโยบายบางทีเขาก็ว่าจะต้องปราบธุรกิจสีเทาเนี่ยอาจารย์คิดว่า มันจะทำสำเร็จไหมในการปราบปรามธุรกิจสีเทาหรือยังไงก็ต้องส่งเสริมกันอยู่ดีครับอาจารย์อาจารย์มองความเห็นนี้เป็นยังไงครับ
โจร ไปปราบโจร คุณว่ามันจะสำเร็จไหม นั่นแหละเพราะฉะนั้นเหมือนกัน อลัชชีไปปราบอลัชชี ยังไงยังไงมันก็ไม่มีทางปราบกันได้ น้ำคลำไปลาด น้ำโคลนเพื่อให้มันใสสะอาด ยังไงก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ที่บอกว่า จะเอานักการเมืองไปปราบธุรกิจสีเทาเนี่ย ผมว่าโอ้โหเข็นครกขึ้นภูเขาเนี่ยเผลอๆจะง่ายกว่านะ บ้านเราเนี่ยมันใช้เงินเป็นตัวตั้งในการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียง เอาละอาจจะมีพรรคการเมืองบางพรรค ที่เขาไม่ใช้เงินในการซื้อเสียง แต่นักการเมืองส่วนใหญ่ที่มันได้อำนาจรัฐกันอยู่ทุกวันนี้ มันมาจาก ซื้อสิทธิ์ขายเสียงหรือ เอาประโยชน์ต่างๆทั้งหมดเนี่ยไปล่อชาวบ้านแล้วก็ได้เสียงมา คุณเคยได้ข่าวไหม ว่า สสแต่ละหัวที่จะลงแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนั้นมีค่าตัวค่าหัว เขาบอกว่า ห้าสิบล้านห้าสิบล้านห้าสิบล้าน เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามร้อยคน คนละห้าสิบล้าน มันก็ปาเข้าไป หมื่นห้าพัน ล้านแล้ว เอา เงินประมาณหมื่นกว่าล้านมาใช้ในการเลือกตั้ง แจกสอสอหัวละห้าสิบห้าสิบ ถามคุณเลย ว่าเงินเนี้ย มันเป็นเงินอะไรเอามาจากไหน มันใช่เงินบริสุทธิ์หรือเปล่า คนเนี่ยถ้าทำมาหากินโดยสุจริตได้เงินมามันจะได้เป็นหมื่นเป็นหลายๆหมื่นล้านหรือเปล่า แล้วเอาเงินที่ตัวเองทำมาหากินมาโดยสุจริตหรือเป็นเงินบริสุทธิ์เนี่ย ไปเที่ยวแจกสอสอหัวละห้าสิบล้านห้าสิบล้าน ผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ เงินนี้ถ้าจะว่าไปแล้วมันต้องเป็นเงินเทา เป็นเงินที่ได้มาโดย การทุจริตประพฤติผิดกฎหมายหรือเป็นเงินที่ใต้ดินเป็นเงินที่ใต้โต๊ะ อะไรในทำนองนี้แหละ เคยได้ฟังปากจากนักการเมืองใหญ่ๆ ที่อยู่ก็ได้หัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ๆเนี่ย คุณวันชัย หัวหน้าพรรคคนนี้มีเงินไม่ใช่เป็นห้องนะ มันมีเงินเป็นยุ้ง ไอ้เงินเป็นยุ้งนี่มันเอามาจากไหน มันก็มาจากเงินสีเทาทั้งสิ้น เงินทุจริตผิดกฎหมาย ก็แปลว่า เงินเหล่านี้ทำมาหากินสุจริตมันไม่มีทางหรอกที่จะเอามาเลงกันอย่างนี้ นั่นแปลว่า คนที่ทำอย่างนี้ได้ มันต้องเป็นเงินเทา เอามาทำธุรกิจเทาก็คือทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียง แล้วที่มีพรรคการเมืองใหญ่ๆที่มีสสบอกโอ้โหตอนนี้ไหลเข้าไปมากเหลือเกินคุณรู้ไหมว่าเขาไหลกันไปทำไมไหลเข้าไปมีเหตุผลสองประการเท่านั้น หนึ่งเงินสองอำนาจที่บอกว่าเฮ้ยไปด้วยอุดมการณ์เพื่อช่วยเหลือพี่น้องมีความเห็นตรงกันเพื่อจะทำประโยชน์เพื่อประชาชน โม เป็นไปไม่ได้ ไปเนี่ยถ้าไม่มีเงินเดี๋ยวจะไปทำประโยชน์เพื่อประชาชนหรือเปล่าเปล่า อ้างกันอย่างนั้นเอง เพราะฉะนั้นหาเงินมาไปซื้ออำนาจเมื่อได้อำนาจแล้วมาทำอะไรครับมาหาเงินมันเป็นวงจรอุบาทอย่างนี้แหละคือไอ้วงจรของสีเทาๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากหนึ่ง นักธุรกิจเทาลำพังไอ้นักธุรกิจเทาการทำมาหากินเทากิจกรรมเทา ไม่ว่าจะเป็นพวกสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ค้ายาเสพติด การกระทำผิดกฎหมายหัวเฮ้อต่างๆทั้งหมดที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเหล่านี้ถ้าไม่มีข้าราชการเทาคอยปกป้องคุ้มครองมันจะอยู่ได้ไหมตำรวจเอาจริงเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเอาจริงค้ายาเสพติดมันก็มีอยู่ไม่ได้การทุจริตผิดกฎหมายโกงกินคอร์รัปชันบุกรุกป่า ตลอดจนค้ามนุษย์อะไรที่ระยำตำบอนชั่วช้าสารเลวทั้งหมดเนี่ยเทาๆเนี่ยมันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเอาจริงทุกวันที่มันปราบปรามไม่ได้เนี่ยแล้วไอ้กิจกรรมเทาที่มันอยู่ทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยเพราะข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบปล่อยปละละเลยรู้เห็นเป็นใจมีส่วนทำมาหากินกับธุรกิจเทาถ้าฝ่ายนโยบายคือรัฐบาลหรือตัวรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองไม่เล่นด้วย ข้าราชการประจำมันจะทำได้เหรอ ไม่มีทางหรอกแปลว่านักธุรกิจเทาไปหาข้าราชการเทาแล้วข้าราชการเทา ก็ร่วมด้วยช่วยกันกับนักการเมืองเทา แล้วก็ทำมาหากินกับเทาเทาเหล่านี้มันเป็นวงจรอุบาท กันมาโดยตลอดแล้วถามว่าเอานักการเมืองเหล่านี้มาปราบธุรกิจเทาการทำมาหากินเทาการโกงการทุจริตในบ้านในเมืองที่มันเทาเว็บพนันต่างๆเหล่านี้เห็นไหมมีสอสงสอสอมาจากเด็กหนุ่มสร้างตัวเนี่ยเขาบอกแป๊บเดียวเนี่ยมันมีเงินเป็นพันพันล้านถามว่าถ้ามึงสร้างตัวโดยสุจริตไม่เทาเนี่ยมึงจะรวยแบบนี้ได้ยังไงอำนาจ ที่มันมาจากเงินเทาเหล่านี้แล้วไปเป็นสส อยู่กับพรรคการเมืองเหล่านี้และสสเหล่านี้ไปหนุนให้กับพรรคของตัวเองนั้นเป็นรัฐบาลและที่เขาได้เป็นรัฐบาลได้เป็นรัฐมนตรีก็เพราะสสในพรรคถามเถอะเมื่อเป็นรัฐมนตรีแล้วแล้วนายกนั้นก็มาจากสสเหล่านี้แล้วก็โจรมันจะปราบโจรได้ยังไงเทามันจะปราบเทาได้ยังไงคนชั่วมันจะปราบคนชั่วได้ยังไงตราบใดที่เรามีธุรกิจสีเทาเข้ามาในวงการเมืองผมไม่เชื่อเลยว่ามันจะปราบไอ้ธุรกิจเทาเทาไปได้ เพราะไอ้คนที่มันมีตำแหน่งแห่งหนลอยหน้าลอยตาอยู่นั้นเผลอๆตัวเองก็มีผลประโยชน์ร่วมด้วยช่วยกันหรือรู้เห็นเป็นใจกับไอ้พวกเทาๆคนเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเป็นนักการเมืองเนี่ยต้องมีเงินในการใช้เลือกตั้งเป็นพันเป็นหมื่นล้านเงินสุจริตของตัวเองเนี่ยมันจะเอามาจ่ายไหมไม่มีทางจ่ายเมื่อมาเป็นสสอยู่ในกวนอยู่ในมุ้งอยู่ในคอกอยู่ในแก๊งเขาไม่ใช่ได้เงินเดือนแค่เดือนละแสนฝ่าบาทเท่านั้นยังต้องดูแลเขาเป็นพิเศษอีกกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆทั้งหมดต้องจ่ายอีกถามว่าเงินเหล่านี้เป็นเงินของโคตรพ่อโคตรแม่ของพรรคโคตรพ่อโคตรแม่ของคุณหรือเปล่าเปล่าเงินเหล่านี้ฟันธงตรงไปได้เลยว่าเป็นเงินที่มาจากกิจกรรมเทาร่วมหัวกับนักการเมืองเทามันจึงทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันเต็มไปด้วยสีเทาทั้งบ้านทั้งเมืองฝ่ายการเมืองเนี่ยมักจะพูดว่ายังไงจะต้องจัดการปราบปรามอย่างเด็ดขาดรู้เห็นเป็นใจทั้งนั้นน่ะและไม่มีทางหรอกครับที่จะไปทำจริงทำจังมันเป็นการทุบหม้อข้าวตัวเองทุบพรรคของตัวเองเพราะพรรคของตัวเองต้องหาเงินและเวลามาเป็นรัฐมนตรีแต่ละที่แต่ละแห่งก็ต้องคิดหาเงินไว้เพื่อดูแลก๊กกวนแก๊งของตัวเองไปไปมามาเนี่ย เงินในระบบจริงๆมันไม่มีทางที่มันจะเลี้ยงสสไว้ได้ มันไม่มีทางที่จะใช้ในการเลือกตั้งให้มันสุจริตเที่ยงธรรมได้มันต้องเป็นเงินนอกระบบ มันต้องเป็นเงินใต้ดินมันต้องเป็นเงินใต้โต๊ะและมันต้องเป็นเงินในลักษณะที่เทาแล้วเขาจะมาปราบอะไรครับผมเห็นแต่คนที่เป็นผู้บริหารเป็นนักปกครองหรือเป็นรัฐมนตรีปกป้องไอ้พวกเทาเขาก็ต้องปกป้องตัวเขาเองพรรคเขาเองพรรคพวกของเขาเองผมจึงบอกว่า กิจกรรมเทาต่างๆที่มีอยู่ในบ้านเมืองของประเทศไทยทำการทุจริตผิดกฎหมายต่างๆไม่มีทางที่จะหมดสิ้นไปหรอกกินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง ถามว่า มันจะไปแก้อะไรได้ นอกจากยังเก่งก็ เฉยๆแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านผ่านไปมีหลายคนพูดคุณอนุทินเป็นรัฐบาลนี่รวมทั้งตัวท่านเองก็ให้สัมภาษณ์ไม่มีใครจะใหญ่เหนือฝ่ารัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพวกค้ายาเสพติดธุรกิจใดที่เทาผิดกฎหมายรัฐบาลนี้จะจัดการเด็ดขาดก็พูดไปอย่างนั้นแหละลำพังแค่อายุสี่เดือนเนี่ยก็ไม่มีใครจะฟังอยู่แล้วฝ่ายประจำเนี่ยก็มองอยู่แล้วเดี๋ยวก็ไปแล้วจะมามัวทำอะไรได้แล้วยิ่ง พรรคพวกของตัวเองห้อมล้อมตัวเองคนที่เกี่ยวข้องตัวเองและตอนนี้ใกล้เลือกตั้งต้องใช้เงินใช้ทองทั้งนั้นถามว่าเงินโดยปกติสุจริตมันจะเอามายังไงในการละเลงเลือกตั้ง ก็ต้องเป็นเงินเทาฉะนั้นผมยืนยันได้ว่าน้ำคลำ มันไม่สามารถที่จะล้างน้ำโคลนให้สะอาดได้ เมื่อเรามีนักการเมืองเทาอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองและกำลังจะมาจากการเลือกตั้ง ชาตินี้ทั้งชาติผมว่าไม่มีทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องเทาได้สส ได้เงินแล้ว ก็เอาเงินมาฟาดหัวประชาชน เมื่อฟาดหัวเสร็จเขาก็ได้ไปตำแหน่งแห่งหนมีอำนาจลอยหน้าลอยตาพี่น้องประชาชนว่าใครที่มันลงทุนแล้วไม่เอาคืนเนี่ยมีไหมไม่มีหรอกครับเพราะมันไม่ใช่นักบุญนักบวชเพราะแท้ที่จริงแล้ว มันคือ ผีหาซาตานทางการเมืองซึ่งก็เป็นอันตรายต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อประเทศชาติบ้านเมืองเพราะคนพวกนี้นักการเมืองเทาเหล่านี้นักธุรกิจเทาเหล่านี้ข้าราชการเทาเหล่านี้ มันคือตัวเซาะกร่อนบ่อนทำลายกัดกินผลประโยชน์ของประเทศชาติ เศรษฐกิจที่มันมีปัญหาและไม่สามารถแก้ได้ ก็เพราะเรามีนักการเมืองเทาๆเมื่อมันเป็นอย่างนี้ เรารู้แล้วว่านี่คือ ตัวปัญหาของประเทศตัวปัญหาของแผ่นดินผมอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยตื่นตัวแล้วต้องตระหนักเพราะไม่อย่างนั้น เราจะมีแต่นักการเมืองเทาๆยึดบ้านยึดเมืองยึดสภาพรรคการเมืองบางพรรคเขาโตได้โดยไม่ต้องใช้เงินและไม่จำเป็นต้องใช้เงินเทาๆแต่อย่างใดผมไม่ได้เชียร์พรรคการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งแต่รู้ว่า ถ้าตราบใดพี่น้องประชาชน ยังยอมจำนนกับนักการเมืองเลวๆนักการเมืองเทาๆลังแต่จะดึงให้กับประเทศชาติตกต่ำและไม่สามารถแก้ปัญหาของประชาชนได้เพราะนักการเมืองเทา มันจะคำนึงถึง ตัวเองพรรคของตัวเองและอำนาจตำแหน่งของตัวเองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าประชาชนเราต้องหยุดและปฏิเสธกับนักการเมืองเทาๆในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงต่อไปนี้ เมื่อเราปฏิเสธได้ได้นักการเมืองน้ำดีน้ำสะอาดมา อย่างน้อยที่สุดมันก็พอจะล้างน้ำโคลนน้ำคลำ ให้มันจางไปได้บ้างไม่ควรให้มันเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มสภาเต็มรัฐบาล ถ้าเราลุกขึ้นมาปฏิเสธอย่างน้อยที่สุดมันก็จะลดน้อยถอยลงและก็จบสิ้นครับ